เพื่อนๆมีอยู่ร้านนึงเคยไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วครับมาอยู่ในติดเกาะอยู่กันเกือบ20 ปีแล้วครับ มาจุดวันนี้ครับร้านนั้นยังอยู่ในฐานะที่ร้านอื่นอาจจะ ปิดกิจการลงโดยเหตุผลส่วนตัวหรือว่าเศรษฐกิจครับ แต่ร้านนี้ยังคงอยู่ แม้จะผ่านมานานแล้วครับ บายไอ้จักนิดนะครับว่าร้านนี้ก็จะมีรสชาติที่จัด เผ็ดนะครับจะไม่ ลด standard ของ ร้านนะครับถ้าใครจะกินเผ็ดไม่ได้ก็ ไอ้หลีกเลี่ยงการจ้างงานที่มี รสชาติเผ็ดนะครับโดยการหลีกเลี่ยงก็เป็นการตั้งอาหารอย่างเช่นว่าปัดหรือว่าทอดแทนครับ บอกบายไอ้แบบนี้บางคนอาจจะรู้เลยบางคนอาจจะไม่รู้ที่ไปดูกันครับ นี่เลยกับร้านกัวแดนใต้กับ ร้านอาหารสัตว์ป่าและก็ร้านอาหาร ตัวไปที่ว่าเน้น กุ้งเน้น standard คือความรสจัดจัดเผ็ดกับไม่ลด รสชาติของตัวเองลงกับ ใครที่ว่าทานเผ็ดไม่ได้ก็ไอ้สั่งของอาหารจำอื่นที่ว่าเป็นจำพวกจืดนะครับแต่รสชาติก็ยังอร่อยไม่แตกต่างกันครับนี่กับเมนูกับ เมนูมีเยอะแยะเลยครับเป็นกังสัตว์ป่ามีแกงส้มเจนว่ายังแกงส้มกบกับ ปัดดวงกัวเกลือหรือว่าได้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับเมนู กับแกงหมูปลาเป็นต้นครับ อยากให้มาลองกับที่เกาะลันตา กับกระบี่กับ ร้านนี้ยังคงอยู่กับแม่ว่าจำอยู่ลันตามาได้ เกือบ20 ปีแล้วครับที่มาอยู่นี่ร้านนี้ก็ยังคง อยู่ได้กับในขณะที่อีกหลายๆร้านก็ปิดกิจการลงครับ นี่คือเอกลักษณ์กับมาลันตา ถ้าว่าอยากจะพบกับอาหารใต้ที่ว่า ใต้จ๋าเลยกับใต้แต่กับต้องร้านนี้ครับ ร้านนี้แต่ครับนี่กับเมนูหลากหลายครับ ก้องแปลกก้อง สัตว์ป่าหรือว่า อาหารทั่วไปครับ บรรยากาศในร้านก็ น่านั่งอยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศในร้านครับกว้างๆครับเหมาะจัดอ่านเรียงได้เหมือนกันครับ กับป้ายเตือนลูกค้าที่ว่าถ้าสั่งกินทานเป็ดไม่ได้กับไอ้ไม่มีเป็ดกลางเป็ดหน่อยนะครับ ครับนี่ก็มีกล้องว่านด้วยนะครับ มีกล้องว่าน มีข้าวเหนียวมะม่วงครับมีนุ่มไต อย่างเช่นว่าขนมเปียกปูนนะครับเป็นขนมรายวันที่ว่าทางร้านจะบอกไว้นะครับ จุดเซลฟี่ก็มีให้บางเช่นกันครับเช่นว่านี่ครับถ่ายรูปกับ ชื่อร้านกัวแดนใต้กับ กัวแดนใต้ ในเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ครับ นี่อีกจุดนึงครับ จุดนี้ก็ถ่ายรูปได้ครับ ซิวๆไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็การันตีครับ การันเครื่องไม้การันตีของร้านนะครับ บอกไว้ไปจัดชิ้นนะครับ อันนี้ชื่อขนมที่รายวันครับขนมไทยก็มันนี้เป็นขนมเปียกปูนนะครับทางร้านยังมีการรัดจัดทำเค้กวันเกิดนะครับ จึงได้สอบถามแล้วว่าสั่งล่วงหน้าได้1 วันยิ่งดีครับแต่ถ้าสั่งแบบ ฉุกเฉินนะครับเป็นรายชั่วโมงถ้ามีกล้องก็จะรับตามไม้ครับนี่ส่วนอาหารก็มานะครับ เลขเรียงการตั้งแอดมินต่างตานไม่ได้แล้วแป๊กกับเลขเรียงก็เลยสั่งหมูคั่วเกลือมาครับ มีสภาพหน้าตาอาหารก็น่าทานครับ อาหารก็อร่อยเหมือนกันครับ เรามาลองชิมกันดูครับเพื่อนๆชิมดูหมูคั่วเกลือครับ รสชาติจะเป็นนิ่มครับนิ่ม ไม่แข็งครับนิ่มแล้วก็ จัดพอดีครับถึงกับข้าวร้อนๆครับ นะครับ ว่าร้อยปรับๆเลยครับเพื่อนๆเนอะว่าร้อยปรับๆกินไปเปื่อไปกับนายแปนกับตะเวนหน้ากินไปเรื่อยๆติดตามได้นะครับ ว่าจะไปที่ไหนอีกครับร้านไหนที่เราให้เรารีวิวให้นะครับติดตามได้ขอบคุณครับ